โอเคก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่เรื่องสงครามกันสักนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าตอนนี้อิสราเอลก็รอรับโดรนกว่า 100 ลำจากอิหร่านนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยหรือว่าช่วงสุดสัปดาห์ศุกร์ 13 เนี่ยนะฮะได้มีการโจมตีทางอากาศนะเพื่อนๆโจมตีฐานนิวเคลียร์แล้วก็ขีปนาวุธที่ทางอิหร่านนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าการตอบโต้จะเป็นยังไงนะครับน่ากลัวเหมือนกันนะเพื่อนๆแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้ด้วยผ่านทาง Truth Social ของเขานะครับได้ออกมาบอกนะครับว่า เตือนอิหร่านนะครับให้ยอมรับข้อตกลงนิวเคลียร์ของสหรัฐนะครับก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป โดยเขาเขียนว่าอิหร่านเนี่ยจะต้องยอมรับข้อตกลงก่อนที่ทุกอย่างจะไม่มีอะไรหลงเหลือ แค่ทำซะก่อนจะสายเกินไป พร้อมย้ำว่าการโจมตีครั้งถัดไป ถูกวางแผนไว้แล้ว และมีความโหดเหี้ยมยิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเราดูถนนที่อิสราเอลนะครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมสำหรับการรับมือนะครับในอีก 2 อาทิตย์ข้างหน้าเรียกได้ว่าอีก 2 อาทิตย์ข้างหน้าน่าจะมีการตุ้มตามอะไรบ้างแล้วนะคิดว่าแบบนั้นนะครับถ้าเราดูเนี่ยก็ถือว่าถนนโล่งเลยนะตอนนี้นะครับนะคนก็ค่อนข้างกลัวแหละนะเพื่อนๆนะถือว่าอยู่กันแบบระแวงก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เนาะโหดจริงๆนะครับทีนี้คำถามสำคัญ Bitcoin เอาไงพี่เข้มคริปโตว่าไงนะครับโอเคแหละไอแดงอะแดงอยู่แล้วนะครับถ้าเราดู S&P เนาะจะสังเกตได้เร็วนะครับว่า เกิดตูมตามเมื่อไหร่อันนี้ย้อนหลังกลับไปแบบตั้งแต่ 1932 นะเพื่อนๆให้เห็นเลยนะว่าทุกครั้งที่เกิดตุ้มตามเป็นหลุมนะฮะ หรือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆในการซื้อที่ผมได้โพสต์ Facebook ไปเมื่อวานนี้นี่แหละหรือว่าได้ทำคลิปวิดีโอไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะฮะ เป็นความจริงที่น่าจะปวดนะครับแต่มันพัมหลังจากนั้นจริงๆนะฮะ 80-90% เป็นแบบนั้นนะเพื่อนๆถ้าเราดูล่าสุดก็คือรัสเซียยูเครน นะครับที่มีconflict กันอย่างรุนแรงนะฮะ Iraq War 2013 ยูเครนไครเมีย 2014 นะครับซีเรีย Civil 2011 ทุกครั้งฮะหลุมทั้งนั้นฮะ ย้อนหลังกลับไปดูกันได้นะเพื่อนๆก็ถือว่าใครที่รอตุ้มตามรอสงคราม แล้วมองว่าจะเป็นหลุมเนี่ยตอนนี้โอกาสของคุณก็มาแล้วนะครับนะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะว่าราคามันจะเริ่ม recovery กลับมาเมื่อไหร่นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูข้อมูลที่น่าสนใจกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราดูเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะฮะซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปนะครับในช่วงที่เกิดรัสเซียบุกยูเครนในช่วงตอนปี 2022 ก็ถือว่าราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งขึ้นเนาะจาก 91 เนี่ยซัดเข้าไป 120 นะครับแวบเดียวนะก็คือเกิดความ panic กันมากๆนั่นแหละนะซึ่งเราดูบิตคอยน์ฮะ ก็ dump ลงมาแรงๆเลยนะ แต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการ panic ประมาณสักกี่วัน ทองน้ำมันเนี่ย ขึ้นไปประมาณ 12 วันนะครับ 31%นะบ้าเลยนะเพื่อนๆอารมณ์เหมือนตอนนี้นะครับน้ำมันพุ่งเลยเนาะแต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราดูบิตคอยน์ก็ออกข้าง แล้วก็ขึ้นแล้วก็แป๊บเดียวขึ้นมาทำ high เดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แต่ก็โอเคแหละตอนที่มีตุ้มตามมีการ dump ลงมาอย่างรุนแรงก่อนความตกใจของตลาดเกิดขึ้นก่อนหลังจากนั้นก็ recovery กลับมานะครับแต่ก็โอเคในช่วงตอนปี 2022 มันเป็นจุดเริ่มต้นของ bear market เนาะมันก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งครั้งที่ผมก็มองว่า ก็น่าจะหลุมนะครับนะหรือว่าน่าจะ recovery กลับมานั่นแหละแล้วก็ถ้าเราดูข้อมูลจากทาง BlackRock นะครับก็ตั้งแต่ตอนปี 2020 เนาะเราเห็นอยู่แล้วนะครับอีเวนต์ต่างๆนะครับโควิดนะฮะหรือว่าทางด้านของ banking crisis ต่างๆนะครับ Bitcoin ก็ comeback กลับมาได้เสมอ โดยเฉพาะผมว่าสงครามเนี่ยนะฮะ ก็มีโอกาสจะ comeback มาได้เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูช่วงตุลาคม 2024 ช่วงใกล้ตัวกันบ้างนะครับในช่วงที่อิหร่านเนี่ยได้โจมตีอิสราเอลนะครับที่ส่งโดรนไปแบบ 200 โดรนนะเพื่อนๆโหดมากนะครับนะก็อารมณ์เหมือนรูปภาพรูปนี้ คือมันก็ดูแบบอารมณ์แบบฝนดาวตกเลยนะเพื่อนๆตอนนั้นเนี่ยใครจำมาได้บ้างนะครับคนก็กลัวแหละนะในขณะนั้นช่วงเดือนตุลาคม 2024 นะครับถ้าเราดูราคาบิตคอยน์ฮะหลุมฮะโคตรหลุมเป็นความจริงที่คนที่เข้ามาใหม่อาจจะงงว่าอ้าวไหนตูมตามแล้วมันจะต้องร่วงไม่ใช่หรอพี่เข้ม พุ่งสวนฮะ รอบนี้ล่ะนะฮะเอาไงฮะ รอบนี้ล่ะจะว่ายังไงอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่เลยนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเรื่องใหญ่สำหรับ Ethereum แล้วก็สำหรับ altcoin กันเลยนะครับล่าสุดทาง Shopify กำลังที่จะอนุมัตินะครับให้ USDC เนี่ยหรือว่า stablecoin เนี่ยบน Base นะสามารถที่จะเอามาเป็นหนึ่งในการชำระเงินผ่านแพลตฟอร์มของเขาได้นะครับซึ่งใครที่เป็นสาย e-commerce รู้อยู่แล้วนะว่า Shopify เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ให้คนเนี่ยมาสร้างร้านค้าได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือคนที่ขายของออนไลน์นะก็ใช้ Shopify อยู่แล้วนะครับใครทำ dropship ใครทำร้านค้าออนไลน์หรือว่าขายของออนไลน์มันใช้ง่ายมากเพื่อนๆแล้วระบบมันดีมากเนาะ ก็ถือว่าUSDC จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนสามารถใช้ได้นะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะรอกฎหมาย stablecoin ผ่านแหละในปีนี้ซึ่งคิดว่าน่าจะผ่านอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าบล็อกเชนของ Base เนี่ยอาจจะ ยิ้มได้มากๆนะครับหลังจากที่มีกฎหมาย stablecoin ที่จะมีโอกาสจะ boost การใช้งานของ USDC หลังจากนี้นะครับซึ่งถ้าใครไม่รู้จัก Shopify แล้วก็มองว่ามันจะขับขึ้นขนาดนั้นได้เลยเหรอพี่เข้มนะฮะ Shopify ใหญ่มากนะครับอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูนะฮะเป็นล้านล้านร้านค้านะครับนะที่จะ accept ตัว USDC บน Base นะครับนะนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นให้เห็นแล้วว่ามันใหญ่จริงๆนะครับก็หวังว่าการใช้งาน Blockchain Base จะดีแล้วกันนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า Base อยู่บนไหนฮะ Ethereum นั่นเอง แล้วก็ล่าสุดนะครับ Coinbase เปิดตัว Crypto Credit Card นะครับซึ่งก็ทำร่วมกับทาง American Express นะครับเป็นบัตรที่สามารถรูดแล้วก็ได้ cashback เป็น Bitcoin นะเพื่อนๆสุดยอดจริงๆนะครับอันนี้เป็นบัตรในฝันเลยนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับก็ ถ้าได้ใครมีเนี่ยอย่างหล่อนะครับรูดปื๊ดรูดปื๊ด cashback กลับมาเป็น Bitcoin อะไรจะฟินขนาดนั้นฮะทีนี้เราไปดูอีกหนึ่ง altcoin ที่น่าจะได้ประโยชน์เต็มข้อกับ Base นะครับก็คือ Aerodrome นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็น Decentralized Exchange หรือว่าเป็น DEX นะฮะบน Base นะฮะ ก็คือเป็นตัวตึงสุดแล้วแหละ อารมณ์เหมือนBNB มี Pancake นะฮะอารมณ์เหมือนUniswap อยู่บน Ethereum อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปที่เป็น Decentralized Exchange ซึ่งยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วนะสำหรับการ swap เหรียญต่างๆนานานะฮะ อ่ะก็ต้องรอดูแล้วกันนะว่าหลังจากนี้ Aerodrome จะมาหรือเปล่านะครับซึ่งก็ได้แจ้งไปใน Discord แล้วนะฮะว่า Aerodrome มีสัญญาณเขียวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับหากใครที่ support ก็น่า จะรู้กันนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับล่าสุดทาง Coinbase ก็ กำลังเปิดตัวการเทรดแบบ future แล้วนะเพื่อนๆในสหรัฐนะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะว่าในสหรัฐเนี่ยเขาไม่สามารถที่ใช้งาน Binance ได้นะครับนะก็ไม่สามารถเทรด future ได้นั่นแหละ ก็คือต้องไปใช้งานแพลตฟอร์มที่ไม่ได้บล็อกนะฮะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะได้แล้วนะครับได้เฉพาะสำหรับ Coinbase นะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าใกล้จะได้แล้วนะครับที่ทำให้คนสหรัฐสามารถเทรด future ได้นะครับคิดว่าบ้านเราก็ลุ้นๆอยู่นะครับเพราะว่าถ้าสหรัฐทำคิดว่าบ้านเราก็น่าจะทำแหละน่าจะตามๆกันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะถ้าบ้านเรามีการเทรด future แบบมีกลตรองรับนะครับนะจะได้อุ่นใจสบายใจกันได้นะครับ สหรัฐเริ่มแล้วไทยล่ะว่ายังไงอันนี้ก็รอลุ้นกันแล้วก็ถ้าเราดูชาร์ต Ethereum ในขณะนี้นะครับก็เรียกได้ว่าลงมาอยู่ในแนวรับสำคัญเนาะสำหรับตัวสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปอย่างโหดเลยนะในตอนนี้แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะอารมณ์แบบกำลังทำในเรื่องของตัว Inverted Head and Shoulder หล่อๆเหมือนกันนะเพื่อนๆถ้าเราดู นี่เลยฮะ เบรกแล้วนะครับก็ถ้ามันกลับมายืนอยู่เหนือได้ในแนวที่มันเบรกเนี่ยน่าสนใจมากนะเพื่อนๆคือโอเคแหละนะครับมัน fake ไปรอบนึง fail ลงมา retest รับไม่อยู่โอเคลงมาแต่มันจะไม่ทำ low ใหม่อันนี้โอเคนะฮะแต่ถ้ามันดันทะลึ่งกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือแนวที่มันเบรกไปได้เนี่ยเพื่อนๆอันนี้หล่อเลยนะตรงนี้นะครับซึ่งก็ถ้าเรามองว่า ตูมตามนะครับนะสงครามอย่างที่บอกเป็นจุดเริ่มต้นของกระทิงเนี่ย บิตคอยก็เตรียมจะไป altcoin ก็เตรียมจะไปหรือเปล่าหลังจากนี้ฮะ อันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับ หากใครได้ support กันแล้วอย่าลืมนะครับเข้าไปใน Discord นะเพื่อนๆในห้องแบ่งปันกราฟตรงนี้หรือว่าจะ MACD เขียวแรกตรงนี้นะครับก็อัปเดตกันเอาไว้ให้แล้วในทุกๆวันนะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกราฟที่สำคัญในโลกคริปโตนะครับ แล้วก็ Aerodrome ก็มีสัญญาณเขียวแจ้งกันไปแล้วนะยก low หล่อๆแล้วนะเพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ